ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงถ้อยคำอมตะอันลึกซึ้งจากนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสามก๊กอย่างขงเบ้ง ท่านได้กล่าวไว้ว่า ชนะคนนั้นไม่ยาก แต่ชนะใจคนนั้นยากยิ่งกว่า วลีนี้ไม่ใช่เพียงคำคมธรรมดา แต่มันคือแก่นแท้ของปัญญาในการบริหารจัดการผู้คน การสร้างความสัมพันธ์ และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในโลก ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและความท้าทาย ลองนึกภาพดูสิคะ ว่าในประวัติศาสตร์ เราเห็นผู้คนมากมาย ที่สามารถเอาชนะศัตรูในการรบ หรือเอาชนะคู่แข่งในเกมธุรกิจได้ง่ายดาย ด้วยกำลัง อำนาจ หรือแม้แต่กลอุบาย แต่ชัยชนะเหล่านั้นมักจะอยู่ได้ไม่นาน หากปราศจากการได้มาซึ่งใจของผู้คน ชัยชนะที่ได้มาจากการบังคับขู่เข็น มักจะนำมาซึ่งการต่อต้าน การทรยศหักหลัง หรือความไม่ภักดีที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ชัยชนะเหล่านั้นก็มักจะพังทลายลงในไม่ช้า แต่เมื่อใดที่เราสามารถชนะใจคนได้ นั่นล่ะค่ะ คือชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุด เพราะเมื่อใจของคนอยู่กับเรา พวกเขาจะมอบความภักดี ความร่วมมือ ความทุ่มเท และความเสียสละให้เราอย่างเต็มที่ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความเชื่อมั่น ศรัทธา และความผูกพันที่เกิดขึ้นจากภายใน นี่คือแก่นแท้ของการเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ว่าจะในระดับองค์กร ชุมชน หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ส่วนตัว เราจะมาสำรวจความหมายของคำคมนี้อย่างลึกซึ้งในหลายมิติ ทั้งในบทบาทของการเป็นผู้นำ การสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัว และการใช้ชีวิตในสังคม ว่าทำไมการชนะใจคนจึงเป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่า และเราจะสร้างชัยชนะที่แท้จริงนี้ได้อย่างไร ในโลกของการเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศ ผู้นำองค์กร หรือหัวหน้าทีม การชนะใจคน คือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้ผู้นำนั้นโดดเด่น และสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้ ลองมองย้อนไปที่ตัวละครอย่างเล่าปี่ในสามก๊ก แม้ว่าเล่าปี่จะมีกำลังทหารที่เข้มแข็งเท่าโจโฉ หรือมีสติปัญญาเฉียบคมเท่าขงเบ้งในตอนเริ่มต้น แต่สิ่งที่เขามีอย่างโดดเด่นคือ ความสามารถในการชนะใจคน เขาปฏิบัติกับผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความจริงใจ ให้เกียรติ ให้โอกาส และแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยอย่างแท้จริง เขาไม่เคยทอดทิ้งสหาย และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมเสมอ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้เหล่าผู้กล้า อย่างกวนอู เตียวหุย ขงเบ้ง จู่ลง และอีกมากมาย ยอมสละชีวิต และทุ่มเททุกสิ่งเพื่อเขา ไม่ใช่เพราะคำสั่ง ไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ แต่เพราะใจที่มีให้เล่าปี่อย่างสุดซึ้ง นี่คือพลังของชัยชนะที่ได้มาซึ่งใจคน ซึ่งแข็งแกร่งกว่ากำลังทหารใดๆ ในทางตรงกันข้าม ผู้นำที่ใช้อำนาจเผด็จการ บังคับบัญชาด้วยความกลัว หรือมุ่งเน้นแต่ผลประโยชน์ส่วนตน อาจจะสามารถควบคุมผู้คนได้ในระยะสั้น แต่พวกเขาจะไม่สามารถชนะใจใครได้ เมื่อใดที่อำนาจนั้นเสื่อมลง หรือมีทางเลือกที่ดีกว่า ผู้คนเหล่านั้นก็จะหันหลังให้ทันที เพราะความภักดีที่สร้างขึ้นมาจากความกลัวนั้น เปราะบางและไม่ยั่งยืน แล้วผู้นำจะชนะใจคนได้อย่างไร มันเริ่มต้นจากการเข้าใจคน การที่เราจะชนะใจใครสักคนได้ เราต้องพยายามทำความเข้าใจพวกเขาอย่างลึกซึ้ง มองให้เห็นถึงความต้องการ แรงจูงใจ ความหวัง ความกลัว และความฝันของพวกเขา ผู้นำที่ชนะใจคนจะไม่ได้มองแค่ผลลัพธ์ แต่จะมองเห็นคุณค่าในตัวบุคคลนั้นๆ และให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของพวกเขา เพราะเมื่อพนักงานรู้สึกว่าผู้นำเข้าใจและห่วงใยพวกเขาอย่างแท้จริง พวกเขาก็จะตอบแทนด้วยความไว้วางใจและความทุ่มเท นอกจากนี้ความจริงใจคือกุญแจสำคัญ การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้ง ไม่ซ่อนเร้น จะสร้างสะพานแห่งความไว้วางใจ ทำให้ผู้คนกล้าที่จะเปิดใจและร่วมมือกับเรา ลองคิดดูสิคะ หากคุณรู้สึกว่าหัวหน้าของคุณจริงใจกับคุณ คุณก็พร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อเขามากกว่าคนที่คุณรู้สึกว่าไม่จริงใจหรือมีเจตนาแอบแฝง และการให้เกียรติก็สำคัญไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นใคร ตำแหน่งอะไร การให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้าง ปลอดภัย และส่งเสริมให้ทุกคนกล้าแสดงความคิดเห็น และรู้สึกมีคุณค่า เมื่อคนรู้สึกว่าได้รับการให้เกียรติ พวกเขาก็จะให้เกียรติเรากลับ และพร้อมที่จะเดินตามเราไปในทุกสถานการณ์ หลักการชนะคนนั้นไม่ยาก แต่ชนะใจคนนั้นยากยิ่งกว่า ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกของการบริหารหรือการเมืองเท่านั้น แต่มันยังเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ยั่งยืนและมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ระหว่างเพื่อนฝูงหรือคู่รัก ลองนึกถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว การที่เราจะทำให้ลูกเชื่อฟัง อาจทำได้ง่ายด้วยการใช้อำนาจหรือให้รางวัลเมื่อทำตามที่เราต้องการ นั่นคือการชนะในแง่ของควบคุมพฤติกรรม แต่การที่จะชนะใส่ลูกนั้นยากกว่ามาก มันต้องอาศัยความรัก ความเข้าใจ การรับฟัง การให้โอกาส และการเป็นแบบอย่างที่ดี เมื่อลูกรู้สึกว่าพ่อแม่เข้าใจ และรักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาก็จะเชื่อฟังและปฏิบัติตามด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะกลัวถูกลงโทษ แต่เพราะความรักและความเคารพที่มีให้ ในความสัมพันธ์ของเพื่อนฝูง การจะรักษาเพื่อนไว้ในชีวิตอาจดูเหมือนง่าย แค่ไม่ทะเลาะกัน หรือคอยช่วยเหลือกันในยามจำเป็น แต่การจะชนะใจเพื่อนให้เป็นมิตรแท้ที่พร้อมจะเคียงข้างเราในทุกสถานการณ์นั้น ต้องอาศัยความจริงใจ การให้เกียรติ การรับฟังอย่างตั้งใจ และการเป็นที่พึ่งพาได้ในยามทุกข์ ไม่ใช่แค่ในยามสุข เมื่อเราเปิดใจและแสดงความห่วงใยอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์นั้นก็จะแข็งแรงและยั่งยืน และในความสัมพันธ์ของคู่รัก นี่คือบททดสอบที่ชัดเจนที่สุด การจะทำให้คนรักยอมทำตามสิ่งที่เราต้องการ อาจทำได้ด้วยการบ่งการหรือใช้อารมณ์ แต่การจะชนะใจคนรักให้เขารักและภักดีกับเราอย่างสุดหัวใจนั้น ต้องอาศัยความเข้าใจ ความอดทน การให้อภัย การสร้างความไว้วางใจ และการเติบโตไปด้วยกัน เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างพยายามชนะใจอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่ชนะในการโต้แย้ง หรือเอาชนะคานกัน ความสัมพันธ์นั้นก็จะงอกงามและยั่งยืน หลักการชนะคนนั้นไม่ยากแต่ชนะใจคนนั้นยากยิ่งกว่า ยังสามารถนำมาปรับใช้กับการใช้ชีวิตในสังคม และเป็นที่ยอมรับในวงกว้างได้อีกด้วย ลองคิดถึงการนำเสนอความคิดเห็นในที่ประชุม บางครั้งเราอาจจะสามารถชนะการถกเถียงด้วยเหตุผลที่เหนือกว่า หรือด้วยข้อมูลที่แน่นกว่า แต่หากเราทำไปโดยไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ให้เกียรติความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือทำให้คนอื่นรู้สึกอับอาย เราอาจจะชนะการประชุมนั้นได้ แต่เราจะสูญเสียใจของคนอื่นไป ซึ่งอาจส่งผลให้ความร่วมมือในอนาคตลดลง หรือถูกต่อต้านอย่างเงียบๆ ในทางกลับกัน การที่เราจะชนะใจผู้คนในการสื่อสาร คือการที่เราสามารถนำเสนอความคิดเห็นได้อย่างนุ่มนวล สร้างสรรค์ และเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม เมื่อผู้คนรู้สึกว่าความคิดเห็นของพวกเขาได้รับการรับฟังและเคารพ แม้ว่าเราจะมีความเห็นที่แตกต่าง แต่พวกเขาก็จะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้น และพร้อมที่จะร่วมมือกับเราในที่สุด การชนะใจคนยังเกี่ยวข้องกับการที่เราเป็นคนดี ในความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การทำตามกฎระเบียบ แต่คือการมีคุณธรรม จริยธรรม มีความเมตตา มีน้ำใจ และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อเราเป็นคนเช่นนั้น ผู้คนก็จะสัมผัสได้ถึงความดีงามที่มาจากภายใน และพวกเขาจะมอบความรัก ความเคารพ และความไว้วางใจให้เราอย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสงบสุขในจิตใจ และความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต แล้วทำไมการชนะใจคนถึงยากยิ่งกว่า คำตอบมีหลายมิติค่ะ ประการแรก ใจคนนั้นซับซ้อนและละเอียดอ่อน จิตใจของมนุษย์นั้นมีความซับซ้อนและละเอียดอ่อนกว่าที่คิด มันไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุผลหรือตรรกะ แต่มันเกี่ยวกับอารมณ์ ความรู้สึก ประสบการณ์ในอดีต และค่านิยมส่วนตัว การจะเข้าถึงใจใครสักคนได้นั้น ต้องอาศัยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ความอดทน และความละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ประการที่สอง มันต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ การสร้างความไว้วางใจและชนะใจคนนั้นไม่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันต้องอาศัยการปฏิบัติต่อกันอย่างสม่ำเสมอในระยะยาว การกระทำที่แสดงออกถึงความจริงใจ ความห่วงใย และความสม่ำเสมอในการประพฤติปฏิบัติเท่านั้น ที่จะสามารถสลายกำแพงในใจของผู้อื่นได้ ประการที่สาม ความจริงใจเท่านั้นที่สัมผัสใจได้ ผู้คนสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจและไม่จริงใจได้ การเสแสร้งแกล้งทำหรือการแสดงออกเพื่อหวังผลประโยชน์ มักจะถูกจับได้ในไม่ช้า และจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นพังทลายลง เพราะใจคนไม่สามารถซื้อได้ด้วยสิ่งของหรืออำนาจ แต่ต้องได้มาด้วยความจริงใจเท่านั้น และประการสุดท้าย ความคาดหวังของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผู้นำหรือผู้ที่ต้องการชนะใจคนต้องมีความยืดหยุ่น และสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติต่อแต่ละบุคคลให้เหมาะสมกับความต้องการ และบุคลิกภาพของเขาเหล่านั้น แล้วเราจะสร้างชัยชนะที่ยั่งยืนนี้ได้อย่างไร การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่ตัวเราเองค่ะ เราต้องฝึกฝนความเข้าใจผู้อื่น พยายามมองโลกจากมุมมองของคนอื่น ลองสวมรองเท้าของพวกเขา และพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงคิดหรือรู้สึกอย่างนั้น การฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสิน จะช่วยให้เราเข้าใจความต้องการและความรู้สึกที่แท้จริงของผู้อื่นได้ และต้องแสดงความจริงใจอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความซื่อสัตย์ จริงใจและโปร่งใสเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ เพราะความจริงใจคือรากฐานของความไว้วางใจที่จะนำไปสู่การชนะใจคน นอกจากนี้จงให้เกียรติและเคารพผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร มีตำแหน่งอะไร หรือมีความคิดเห็นแตกต่างจากเราแค่ไหน การให้เกียรติในฐานะเพื่อนมนุษย์จะสร้างความรู้สึกที่ดีและลดความขัดแย้ง และจงเป็นผู้ให้และพร้อมช่วยเหลือ การที่เราพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จะสร้างความประทับใจและความรู้สึกที่ดีในใจของพวกเขา และเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาก็จะพร้อมที่จะตอบแทนเราด้วยใจเช่นกัน สุดท้าย การเป็นแบบอย่างที่ดี การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน ทั้งในเรื่องความรับผิดชอบ คุณธรรม หรือแม้แต่การควบคุมอารมณ์ จะสร้างความน่าเชื่อถือ และความศรัทธา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการชนะใจคน การชนะคนนั้นไม่ยาก แต่ชนะใจคนนั้นยากยิ่งกว่า เป็นบทเรียนที่ขงเบ้งมอบให้เราว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะผู้อื่นด้วยกำลังหรืออำนาจ แต่เป็นการเอาชนะใจผู้อื่นด้วยความเข้าใจ ความจริงใจ และการให้เกียรติ เมื่อเราสามารถชนะใจคนได้ เราจะพบว่าชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความร่วมมือ ความสุข และความผูกพันที่ยั่งยืนในทุกมิติ หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจ ให้ทุกท่านได้นำหลักคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ